แม่ หนูสอบติดมหาลัยแล้ว
มหาลัยนี้เหรอ ฉันนึกว่าแกจะสอบได้มหาลัยดังๆ เหมือนพี่แก ไม่ต้องเรียน มาช่วยแม่ขายของอยู่ร้าน
แม่ แต่หนูอยากเรียน
เรียนก็ไม่เก่ง จะเรียนไปทำไม และมหาลัยแค่นี้จบไปจะไปทำงานอะไรได้
คนเขาเรียนกันเยอะเลยนะแม่ จบมามีงานทำทุกคนเลย
แกไปแล้วใครจะช่วยแม่ขายของ แม่แก่แล้วนะ
แต่หนู
คิดเอาแล้วกัน แกจะทิ้งให้แม่ขายของอยู่บ้านคนเดียวเหรอ จิตใจแกทำด้วยอะไร
สวัสดีครับคุณแม่
โจ๊กเกอร์ มาพอดีเลยลูก นี่พี่โจ๊กเกอร์ ลูกชายร้านวัสดุก่อสร้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องชมพู่
แกเรียนจบต้องแต่งงานกับพี่เขา ผู้ใหญ่เขาคุยกันไว้แล้ว
แม่ แต่ว่า
คนที่แม่หาให้น่ะมันดีแล้ว แกน่ะยิ่งซื่อบื้อ ถ้าปล่อยให้ไปหาเองไม่รู้จะไปเอาใครมาเป็นลูกเขยให้ฉัน
หนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
โจ๊กเกอร์ มานั่งก่อนลูกมา
ครับคุณแม่
เดี๋ยวตอนเย็นนี้กินข้าวด้วยกันนะลูกนะ
แม่ ชมพู่
นิว ลูกสุดที่รักของแม่
นิว คิดถึงจังเลยแม่ ชมพู่
นี่พี่โจ๊กเกอร์ แฟนน้องชมพู่
อุ๊ย สวัสดีค่ะพี่โจ๊กเกอร์ แหม ชมพู่ไปแอบมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่ไม่เห็นรู้เลย
เฮ้ นิวครับ
มิทีน มาพอดีเลย นี่มิทีนเพื่อนหนูค่ะแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ เป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะ แล้วพ่อแม่ทำงานอะไร
พ่อผมเป็นนักธุรกิจอสังหาครับ
ลูก เป็นเพื่อนกับน้องนิวเหรอ ไม่ใช่เหรอมั้ง แม่ว่าต้องเป็นแฟนกันแน่ๆ เลยใช่ไหมคะ ตายแล้วแม่ลืม แม่เอาเคียโนตซองฟ้ากับซองม่วงมาฝาก
โอ้โห แม่ มาตั้งไกลก็ยังเอามาด้วยเนาะ
ก็แม่กลัวลูกแม่ไม่สวยไง
อะไรล่ะครับนี่นิว
เซรั่มไฮยากับเซรั่มบูสต์ผิวของเคียโนต เราใช้อันนี้แหละประจำ เธอลองไหม เดี๋ยวเราแบ่งให้
ดีนะ
ช่วงนี้เรียนเป็นยังไงลูก ไม่ค่อยเห็นโทรหาแม่เลย
ก็ยุ่งนิดหน่อยตามประสาดาวมหาลัยที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแหละแม่
ทั้งสวยทั้งเก่ง ลูกสาวแม่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย อยากได้อะไรไหมจ๊ะ
หนูอยากได้ BM สักคันเอาไว้ขับมาเรียนน่ะแม่ มิทีนน่ะเขามีตั้งเฟอร์รารี่เลยนะ แม่จะให้ดาวมหาลัยอย่างหนูอ่ะเดินมาเรียนเหรอ
ได้สิลูก ก็แค่ BM เอง จิ๊บจิ๊บ
เรียกยังไงเนี่ย ฉันซื้อเสื้อผ้าผู้ชายไม่เป็นอ่ะ
พ่อค้าคะ ช่วยเลือกเสื้อผ้าผู้ชายหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย
ได้ครับ
หุ่นอย่างฉันเนี่ย จะใส่กางเกงไซส์ไหนอะ
เฮ้ย พี่มิทีน พี่ไปไหนมา ผมตามหาพี่ตั้งนาน
เฮ้ย คุณเป็นใคร คุณมาจับฉันน่ะ
เฮ้ย เสียงดังอะไรกันน่ะ
ร่างฉัน
เฮ้ย ร่างฉัน
คุณทำยังไงพี่ของเราถึงจะกลับไปร่างเดิมอ่ะ
ผมก็เพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้
ทำไมปล่อยให้ผมโทรมขนาดนี้ ฉันรับไม่ได้ หน้าฉันไม่ได้ทาครีมทาแป้งเลย
โอ้ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
เอาร่างฉันคืนมา ฉันจะกลับร่างฉัน ฉันไม่ยอม
เออ เอาลองให้เขาไปอยู่ด้วยกันไหม เผื่อเขาจะสลับร่างคืนกัน
ฮะ อยู่ด้วยกัน ไม่เอา ฉันไม่อยู่
เอ้ย ฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ย ฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมฉันไม่กลับร่างเดิม
อะไรเนี่ย ขนาดมาอยู่ด้วยกันแล้วแท้ๆ ยังไม่กลับร่างเดิมอีก
เอาร่างฉันคืนมา ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม
ปิ๊ง รถไม่รู้จัก
ฉันไม่ยอม
ตาหมาตา
ฉันไม่ยอม
มาทำไม
ฉันไม่ยอม
หยุดฟังฉันก่อน
ฉันไม่ยอม
ฉันคือนางฟ้า ฉันจะมาช่วยคุณ
ให้ฉันคืนมา
หยุดฟังฉันก่อน หยุดฟังฉันก่อน
เอาร่างฉันคืน
สองคนนี้มีแต่ทะเลาะกัน ไม่เห็นนางฟ้าอย่างฉันเลย ปิ๊ง
เฮ้ย
หนูเป็นนางฟ้าสื่อรัก
นางฟ้าสื่อรัก
ฉันมีวิธีทำให้พี่ของคุณกลับคืนร่างเดิมได้
จริงเหรอ ทำยังไงอะนางฟ้า
ต้องกลับไปที่จุดเดิม
จุดเดิม พี่พรสู้ๆ นะ ทำให้ได้นะพี่พร
วันนี้ฉันจะได้กลับร่างฉัน
สู้ๆ ครับพี่ ทำให้ได้ครับ
มา ฉันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมาเลย
พี่มิทีน
โอ้ย เจ็บไปหมดเลย กลับคืนร่างเดิมเราหรือยังเนี่ย
ทำไมฉันยังอยู่ร่างนี้ ฉันไม่ยอม ผู้สาวอ้ายคือเป็นตาฮักแท้
บ่ต้องมาปากหวานเลย
เฮาฮักกันมาหลายปีแล้ว อ้ายอยากสร้างครอบครัวกับน้อง น้องสิว่าจั่งใด
อ้ายก็บอกแม่มาขอติล่ะ น้องพร้อมเสมอ
ผู้หญิงขี้ทุกข์ขี้ยาก บ่มีวันที่ข้อยสิเอามาเป็นลูกสะใภ้ดอก บักหล่าสิให้แม่เฮ็ดจั่งใด เงินเป็นกอบเป็นกำแม่ก็บ่มีดอก
ชมพู่บ่ได้ยากดอกแม่ แค่ไปเว้าให้ถูกต้องตามประเพณี
บ่ได้เด้ แต่งงานก็ต้องมีสินสอดเด้ มันสิผิดผี เอาจั่งซี้ แม่ว่าบักหล่านั่นไปหาทำงานที่กรุงเทพฯ ก่อน เก็บเงินได้แล้วค่อยมาขอชมพู่มันแต่งงาน
แต่ว่า
เชื่อแม่ ชมพู่มันก็เป็นผู้หญิง มันจั่งสิบ่ได้เป็นขี้ปากชาวบ้าน
อ้ายขอสาบานสิฮักน้องคนเดียวตลอดไป
น้องก็สิฮักอ้ายคนเดียวตลอดไป
สัญญากับอ้ายเด้อว่าน้องสิบ่มีไผ
จ้า น้องสัญญา
โอ้ มันพากันมาสาบานพุ้นบ่ สูอย่าหวังว่าสิได้แต่งงานกัน ลูกชายคนเดียวข้อยต้องได้เมียดีกว่านี้
เอ้า ผูกตรงนี้ ถึงตัวอ้ายสิอยู่กรุงเทพฯ แต่ใจอ้ายก็ยังอยู่กับน้องตลอดไป เล็บตัวนี้เป็นตัวแทนของอ้าย
จ้า
อ้ายก็มีคู่กัน เอาไว้เวลามึงเฮาคิดฮอดกันเนาะ อ้ายสิฟ้าวเก็บเงินล่ะ สิมาหาแต่งงานกับน้องเด้อ รอแหน่เด้อ อ้ายไปก่อนเด้อ
กินข้าวแล้วบ่เอื้อย
เอื้อยบ่ค่อยหิว
กินข้าวกินน้ำแหน่เอื้อย เดี๋ยวสิบ่สบาย ถ้าอ้ายฮู้เพิ่นสิเป็นห่วงเด้ เอ้า น้องเอาครีมมาให้ ไพรเมอร์มินเล่
ไพรเมอร์คืออีหยังน้อง
อันนี้ไพรเมอร์ผิวหน้า ซอยเบลอรูขุมขน คุมมัน แล้วก็เฮ็ดให้เครื่องสำอางติดทนนานขึ้น ส่วนอันนี้เป็นไพรเมอร์โต ทาแล้วผิวออร่าขึ้น ปรับผิวให้เนียนกระจ่างใส แถมบ่ติดเสื้อผ้านำเด้
ป๊าด ใช้ดีอีหลี ทาแล้วผิวเนียนใสขึ้นเลย
โอ้ ผิวออร่าขึ้นอีหลีเอื้อย อ้ายมิทีนไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ มีแต่ผู้สาวงามๆ เอื้อยต้องดูแลเจ้าของดีๆ ห้ามปล่อยตัวเจ้าของโทรมเด็ดขาด
ขอบใจเด้อมะเหมี่ยว
มะเหมี่ยว สิไปไสนั่น
สิเอาจดหมายไปให้เอื้อยชมพู่
จดหมายอีหยัง ฝากให้น้องชมพู่จากมิทีน บ่ต้องเอาไปให้มัน
แม่สิเอาไปไส
สิเอาไปถิ่ม ห้ามบอกให้มันฮู้ว่ามิทีนเขียนจดหมายมาหามัน
แม่คือเฮ็ดจังซี่
หุบปากให้เงียบ
2 ปีแล้ว อ้ายคือบ่เห็นติดต่อมาเลย ปู่พญานาค ถ้าลูกกับอ้ายมิทีนยังมีวาสนาต่อกัน ก็ขอให้เพิ่นฟ้าวกลับคืนมาบ้านเฮาเด้อ โห สงสัยคนรวยเพิ่นสิมาไหว้ปู่พญานาค อ้าย อ้ายกลับมาแล้ว อ้ายสบายดีบ่ คือบ่เห็นติดต่อน้องมาเลย น้องคิดฮอดอ้ายจนใจสิขาด อ้ายเก็บเงินได้แล้วแม่นบ่ อ้ายสิมาขอน้องแต่งงานแล้วแม่นบ่
เธอเป็นใคร เอามือออกไปจากแฟนฉันนะ
มากันแล้วบ่ลูก
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่
ป๊าด ผู้งามจูนพูนมีสง่าราศี ลูกชายแม่น่ะเลือกเมียได้ถูกใจแม่อีหลี
ทำไมที่นี่ร้อนจังเลยคะ แบบนี้ผิวไหม้กันพอดี มินเล่ กันแดดพร้อมบำรุง
ผสมคอลลาเจนและวิตามิน มี SPF 50 PA 3+ เป็นกันแดดเนื้อน้ำบางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวทาแล้วไม่เหนียว
กันดงกันแดดอีหยังแม่ก็บ่เคยใช้ดอกลูก แม่ก็อยู่ไปตามประสาคนบ้านนอกนี่ล่ะ
มิน่าล่ะ หน้าคุณแม่ทั้งเหี่ยวทั้งดำ ไม่เคยบำรุงผิวเลยใช่ไหมคะ
เออ
มินเล่น้ำตบโบท็อกซ์
เป็นน้ำตบที่ช่วยให้ผิวไบรท์กระจ่างใส ใช้เป็นประจำผิวจะดูเต่งตึงกระชับ และช่วยให้ฝ้าดูจางลงด้วย
อุ้ย สำพ่อละเนาะ เพิ่นใช้ได้ของดีๆ ก็ย้อนแม่นเพิ่นงามจูนพูนอยู่
บำรุงผิวกับกันแดดสำคัญมากๆ คุณแม่ต้องใช้ทุกวันนะคะ ถ้าถึงวันแต่งงานป๊าป๊ากับมาม้าหนูมาเห็นดองสภาพแบบเนี้ยคงรับไม่ได้แน่
แต่งงาน
จ้า คุณลูกสะใภ้ไฮโซของแม่ ไปไปไปลูกไป เดี๋ยวแม่พาไปไหว้พระนะจ๊ะ
อ้ายคงลืมน้องแล้วอีหลี
ไผกันแน่ที่ลืม อ้ายไปเฮ็ดงานบ่ฮอด 2 เดือน เขียนจดหมายไปบอกว่ามีผู้บ่าวใหม่ ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
ฮะ อีหยังนะ น้องบ่เคย
ต้องมาแก้ตัว บอกไปแล้ว เบิดหัวใจของอ้ายมีแต่คุณนิว เฮากำลังสิแต่งงานกันแล้ว
ก่อนที่อ้ายสิแต่งงาน อ้ายอย่าลืมไปถอนคำสาบานเด้อ
ฮะ คำสาบาน เจ้าปู่พญานาค ผมขอถอนคำสาบานที่บอกว่าสิฮักน้องชมพู่ตลอดไป
ลูกขอให้อ้ายมิทีนมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มีความสุขกับคู่ครองที่เพิ่นเลือก
เป็นหยังคือบ่ถอนคำสาบาน
มันบ่จำเป็นดอก เพราะจั่งใดในใจน้องก็สิมีอ้ายผู้เดียวตลอดไป อ้าย เดี๋ยวก่อนอ้าย เอาสร้อยอ้ายคืนไป ขอให้อ้ายโชคดีกับคนใหม่ที่อ้ายฮักเด้อ
โอ้ย หิวข้าวจังเลย ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ ของใครน่ะ เรากินได้หรือเปล่านะ เขา
ป้าทำอะไรอ่
ของหนูนะ
ป้าหิว ลูกหนูทิ้งหรือยัง ป้าขอกินหน่อยได้ไหม
จะไปกินของคนอื่นได้ยังไง นี่มันของฉัน ออกไปจากหน้าร้านฉันเลยนะ คนเร่ร่อน
เป็นอะไรเหรอชมพู่
คนเร่ร่อนสกปรกจะแอบมากินขนมฉัน ฉันแค่วางไว้หน้าร้านแป๊บเดียวเอง กำลังจะเดินออกมาเอาเนี่ย
แม่ไม่มีเงิน ไม่มีข้าวกิน แม่หิว
นี่ค่ะ หนูให้เงินเอาไปซื้อข้าวกินนะคะ
ขอบคุณนะหนู แม่
เอาให้มันทำไม เอาให้ครั้งนี้ ครั้งหน้ามันก็มาขออีก
ไม่เป็นไรหรอก เขาน่าสงสารขนาดเนี้ย เราอยากช่วย
ขอบคุณนะหนู ขอบคุณมากนะ
ชมพู่ กันแดดคิวเพชรตัวเนี้ยอ่อนโยนมากเลยนะ ขนาดเราหน้าแพ้ง่ายเรายังใช้ได้เลยอะ
หนูจ้าหนู หนู
เอ้า คุณป้า
วันนี้ป้ายังไม่ได้กินข้าวเลย ว่าจะมาขอตังค์หนูซะหน่อย
หนูก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ เหลืออยู่ 50 บาท คุณป้าเอาไปก่อนนะคะ
ขอบใจจ้ะหนู
ฉันบอกเธอแล้วเห็นไหม เคยได้ก็จะมาขออีก
ไม่เป็นไรหรอกนะ ช่วยๆ กัน เธอนี่ชอบคิดเล็กคิดน้อยจริงๆ เลย
หนูจ้า หนูอยู่ไหม
อ้าว คะ คุณป้า
วันนี้แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย ไม่รู้จะไปหาใคร เดินมาจนเหนื่อยไม่มีแรงแล้วเนี่ย หนูพอจะมีเงินให้แม่ไปซื้อข้าวกินไหมลูก
เงินเดือนหนูยังไม่ออกเลยอะค่ะ หนูเหลืออยู่ 20 คุณป้าเอาไปก่อนนะคะ
ฮะ 20 บาท มันจะไปซื้ออะไรได้ ตอนแรกให้เป็นร้อย ลดลง ลดลง เหลือ 20 บาท แล้วต่อไปฉันจะได้ไหมเนี่ย
เออ
คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละ แรกๆ ก็ดี หลังๆ มาก็ไม่ได้มีน้ำใจเลย
เห็นไหม ฉันบอกเธอแล้ว